ครับวันนี้จะมา แนะนำวิธีการส่ง ไฟล์แอป เค เอส Smart เข้าไปในในกล่อง ตัว Android นะครับ ใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าตัว Google Play Store ก่อนนะครับ เพื่อไปโหลด สองแอปนะครับ ตัว File Manager นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ติดตั้งไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Send File to ที วี ตัวนี้นะครับ ติดตั้งไปครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปโหลดในมือถือไว้ด้วยนะครับ นะครับ ตั้งโหลดในมือถือไว้ แล้วก็ไปโหลดไฟล์ ลิงก์ที่ผมส่งให้ครับ ลิงก์แอปครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ อ่าเราก็เปิดนะครับ กดได้อนุญาตไปครับ กล่องเนี่ยมันจะมี send กับ receive ใช่ไหมครับ เราต้องตั้งเป็นตัว receive ไว้ receive ก็คือเป็นขารับนะครับ นะครับ มันจะมีเลข ไอ พี ขึ้นอยู่ อ่าเราก็มาเปิดในโทรศัพท์มือถือนะครับ ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เรามาเปิดในมือถือกันนะครับ เราต้องโหลดตัว send file นี่มานะครับ เนี่ยปึ๊บ แล้วเราก็กดไปที่ send นะครับ เลือกไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ กดไปที่แอป อ่า เนี่ยครับ เค เอส Smart ตัวเนี้ยครับ ที่โหลดออกมาจาก ลิงก์ที่ผมให้นะครับ แล้วมาดูเลข ไอ พี นะครับ เนี่ย มันจะตรงกับตัวกล่อง แล้วเราก็ส่งเข้าไปเลยครับ สามารถใช้กับ เอ พี เค ได้เกือบทุกทุกอย่างเลยนะครับ ส่งเข้ากล่องได้เลย ไปติดตั้งได้ง่ายครับ ทีนี้เรามาดูในในตัวกล่องกันนะครับ
นี่ครับ พอเราส่งเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยครับ กด Open เปิด เปิดการเข้าถึงของตัว ตัวแอปหน่อย แล้วก็ติดตั้งได้เลยครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ ติดตั้งได้แล้วครับ เปิดได้เลยครับ ก็เลือกเป็น ที วี นะครับ มันจะมีให้เล่นกับโทรศัพท์ได้ อ่า username password เข้าไปได้เลยขอบคุณครับ